ได้นะคะเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบที่เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดไว้นะคะทำให้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้หลังจากที่มีผู้ร้องเรียนค่ะ แก๊งปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดรวม7รายนะคะพร้อมกับของกลางเป็นรายชื่อเงินกู้ตระเวนเก็บเงินจากลูกค้าจำนวน 38,020 บาทรถจักรยานยนต์ 4 คันถูกเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลฐานบกที่ 22 อุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังจับกุมได้ขณะที่ทยอยกันเข้ามาเรียกเก็บเงินกู้จากร้านค้าของชำในหมู่บ้านการเคหะเอื้ออาทรตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนจากศูนย์รับเรื่องร้องเรียนมณฑลฐานบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จึงได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดเข้าจับกุมโดยพบว่าแก๊งปล่อยเงินกู้มีด้วยกัน 4 กลุ่มนะคะโดยแบ่งเป็นกลุ่มปล่อยเงินกู้จากต่างจังหวัด 3 กลุ่มและคนในพื้นที่อีก 1 กลุ่มโดยยอมรับว่าเป็นเพียงลูกน้องที่นายทุนว่าจ้างให้ขับรถมาตระเวนเก็บเงินเท่านั้นก่อนจะส่งเงินต่อไปให้กับนายทุนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์